Kailas Fuga Solid Fuga Air นะครับ ก็ 2 รุ่นนี้มันต่างกันยังไงนะฮะ เราก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเลย สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสัดีครับ
บ คนดูที่ติดตามเราอยู่ประมาณโอ้โห 5-6 คนนะครับ ตอนนี้ ก็เผื่อจะเบื่อกันนะฮะก็เลยวันนี้ก็เลยจะมารีวิวของ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือเราอยากจะมาแนะนำตัวด้วยนิดนึงว่าเอ๊ะ คนดูแบบเอ๊ะเราเป็นใครเนี่ยเป็นนักวิ่งระดับ elite เหรอ ไม่ใช่ไม่เคยเห็น ชื่อแบงค์นะครับ
ผมนิวครับ
ครับก็
ผมนิว
เราสองคนก็คือรู้จักกันสนิทกันแล้วก็ทำงานที่เดียวกันด้วยแล้วก็
เป็นพี่น้องกันครับ
สีผิวก็ไม่น่าใช่แล้วนะ จริงๆนิวเขามีเพจของตัวเองด้วยทำกับแฟนเขาชื่อเพจว่า
เพจ Slow Run Slow Life ครับ
นี่ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นตรงนี้เลยปื๊ด Slow Run Slow Life นะฮะจริงอย่าง The Runway เนี่ย ถ้าทุกคนเคยดูคลิปก็จะมีผมมีนิวมีน้องสตางค์ที่เป็นแฟนเขาแล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งแป้งนะครับก็จะเหมือนช่วยๆร่วมๆกัน วันนี้เราก็เลยมารีวิว เป้น้ำก็คือยี่ห้อ
Kailas
Kailas หรือบางคนเรียก Kailas เราก็ไม่รู้ว่าสรุปเขาเรียกยังไงกันก็ขออนุญาตเรียกตามเพื่อนๆพี่ๆนะครับว่า Kailas
Kailas
เราไม่มีสปอนเซอร์นะครับ
ครับ เราซื้อมาใช้เองครับ
เราซื้อมาใช้เองฮะหลังจากลองผิดลองถูกกันแล้วก็ ด้วยราคาที่เราพอซื้อไหววันนี้เราจะมีตัวนี้ Kailas Fuga Solid
กี่ลิตรครับ
12 นะครับกับ
12 ลิตร
ตัวนี้
อันนี้นะครับ Fuga Air
นี่โชว์
8 ลิตร
ข้างหลังหน่อยฮะ Fuga Air นะครับก็2รุ่นนี้มันต่างกันยังไงนะฮะเดี๋ยวเรา จะมาเล่าให้ฟังในแบบ The Runway ซึ่งเป็น แบบบ้านๆนะฮะเราก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเลยโอเคมาเริ่มกันที่ตัวแรกตัวนี้ชื่อรุ่นอะไรนะขออีกทีหนึ่ง
ตัวนี้นะครับ Fuga Air ครับ
Fuga Air
Fuga Air
Kailas Fuga Air
ตัวนี้จะมี2แบบก็จะมี5ลิตรกับ8ลิตร แต่ตัวนี้คือ8ลิตรนะครับตัวนี้
มันต่างกันเยอะไหม8 ลิตรกับ5 ลิตร
ไม่เยอะครับแต่แค่ต่างกันแค่จำนวนน้ำหนัก
นี่จะเขียนตรงนี้นะ Fuga Air อันนี้ตัว8 ลิตรเป็นอันนี้สีอะไรฮะเนี่ย
ใช่ สีแดงครับ
เราทะเลาะกันไอ้ผมว่าสีส้มนะ
เอาสีแดงแล้วกัน
ส้มนี้ อ่ะรบกวนคุณผู้ชมช่วยดูทีนะอันนี้ส้มหรือแดงนะฮะแล้วก็คอมเมนต์มาหน่อยนะฮะ
มาเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับด้านหน้า ตัวนี้นะครับก็จะแถมขวดน้ำมาให้2ขวด 500 ml นะครับด้านหน้าก็จะมี ช่องเก็บ โทรศัพท์นะครับโทรศัพท์แล้วก็เป็นช่องเล็กๆเอาไว้ใส่พวกบางคนอาจจะใส่เจล หรือว่าขนม
อืม
ลูกอมอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับ ซึ่ง ผ้าข้างหน้านี่ก็จะมีความยืดหยุ่นสูงอยู่ เอามือล้วงเข้าไป ยืดได้
ยืดอีกฮะเอายืดอีกฮะขอยืดกว่านี้อีกฮะ
ยืดไป ยืดขาดแล้ว
ยืด <laughs> โอเคโอเคโอเค
แต่จริงๆอ่ะเขาเก็บโทรศัพท์ตรงช่องนี้ มันจะมีซิปตรงนี้ครับ เราก็ดึงออกปุ๊บ เราก็แบบสมมติเอาโทรศัพท์มาใช่ไหม ปึ๊บกดลง ยัดเข้าไปด้านใน
อ๋อ
แล้วก็รูดซิปขึ้นแล้วด้านข้างก็จะมีช่องอีก ซึ่งช่องเขาเยอะมากเอาไว้เก็บของเก็บ อะไรอย่างเงี้ยเกลือได้หมดเลย
เก็บเกลือได้หมายถึงขี้เกลือ
เกลือ ไม่ใช่เกลือเม็ดนี่
อ๋อพวกเกลือเม็ดพวกโอเค
แต่ที่ชอบที่สุดก็คือตรงนี้ตรงผ้าตรงนี้ครับ อันนี้มันจะเป็นผ้ามันไม่ยืดหยุ่นมากมันจะทำให้แบบว่าล็อกขวดน้ำไม่ให้แบบว่ากระเพื่อมแล้วเราก็มันก็จะมีตัว ล็อกเป็นเส้นแบบยืดหยุ่นได้อะแล้วก็
ก็คือมันจะรูดได้ใช่ไหม
รูดได้ กดเงี้ยครับปึ๊บแล้วก็กดตรงเนี้ย ขวดน้ำก็อยู่กับที่
อ๋อเออมันเขาเหมือนเขาคิดมาแล้วนะส่วนใหญ่ ไม่แน่ใจนะผมก็ไม่เคยใช้หลายยี่ห้อมาก แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเห็นที่มันจะมี รูดตรงนี้ได้
ระบบการล็อกของเขา เป็นล็อกก็คือเหมือนว่าเราใช้งานหรือว่าเราล็อก เราจะล็อกใช่ไหมครับเราก็กดลง ปุ๊บ กดลงเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ต้องหมุนนะครับ
แล้วก็ อ๋อเหมือนเป็นการหมุนปรับ
อีกนะ
ไปเสาวรีกี่บาทครับพี่
เอาเหมาแล้วกัน
อ๋อ
60
อ่ะ
แล้วคราวนี้เราจะปรับให้มันแน่นนะฮะแล้วก็หมุนตรงเนี้ยครับหมุนไป
ลองยืนขึ้นนิดนึงได้ไหมฮะ
ยืน
ปึ๊บมาประมาณนี้โอเค
หมุน ปุ๊บ
อ๋อปกติถ้าทั่วไปมันก็จะเป็นตัวเออดีเนาะ
ก็จะแน่นละ เราออกเราก็เอามือครับกดดันปุ่มมันขึ้นมาปุ๊บ
มันก็จะคลายเลยใช่ไหม
ใช่เชือกมันก็จะคลายออกแล้วก็
อ๋อมันไม่ได้แบบว่าพอล็อกแน่นแล้วเรารู้สึกว่าเหมือนกับพอเราล็อกแน่นแล้วเนี่ยเราจะคลายค่อยๆคลายออกมันจะไม่ได้มันต้องปุ๊บแล้วคลายแล้วก็ค่อยปรับใหม่
ไม่ได้ ใช่พอ ใช่ปรับใหม่ก็กดลงไปแล้วก็หมุนเหมือนเดิม
ใช่ไหมครับ โอเค
แต่ก็กลัวแอบกลัวนะ ถ้าเชือกตรงกลางนี้เป็นอะไรขึ้นมานี่ก็
น่าจะฮากันได้นะ ถ้าอย่างไอตัวเนี้ย มันพังขึ้นมาเนี่ย
นั่นไง
จะเป็นยังไงเพราะว่าเหมือนเคยถามที่ร้านนะ
ทำไง
เขาก็บอกว่าไม่มีตัวเปลี่ยนเหมือนแบบว่าถ้าพังก็ต้องเหมือนซื้อใหม่แต่เอาจริงๆก็คือมันพังมันไม่น่าจะพังง่ายขนาดนั้นนะฮะ
อืม อืม
คือถ้ามันพังก็ สวยครับแล้วข้างหลังเป็นไงบ้างฮะมันมีช่องอะไรบ้าง
มีครับก็ จะมีช่องใส่ ถุงน้ำข้างหลังนะครับอันนี้ก็เป็นตัวล็อกถุงน้ำเป็นกริปล็อกถุงน้ำ แล้วแต่จริงๆก็จะใส่พวกเสื้อกันฝนเสื้อกันลมอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยด้านหลัง แล้วก็จะมีช่องตรงกลางให้อีก
อ๋อคือมันจะแยกกันใช่ไหม
ช่องตรงกลาง ใช่ จะมีช่องตรงกลางให้อีกนะครับ
คนเนี่ยไม่ชอบเขาเรียกว่าไงนะไม่ชอบใส่ถุงน้ำเนี่ยก็ใส่ของอย่างอื่นแทนได้เนาะ
ใช่
ก็กลายเป็นช่องใส่ของ
ซึ่งจะมี สองช่องจะมีช่องเนี้ยใส่ถุงน้ำเป็นอย่างเงี้ย
ข้างในใช่ไหมเขาเรียกว่าช่องในสุดที่ติดกับแผ่นหลังเรา
ข้างในใช่ แล้วในช่องนี้ก็จะมีช่องแยกอีก เป็นแบบใส่ของนิดหน่อยส่วนตัวผมก็จะใส่ของแบบตรงเนี้ยพวก กุญแจรถมือถือก็ใส่ได้มันมีเป็นซิปอะครับ เราก็ใส่พวกแบบของพวกอะไรอะชุดปฐมพยาบาลได้
อ๋อ first aid kit อะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ แต่จริงๆถ้าอยากจะใส่ตรงนี้ก็ได้อีกขวดน้ำมีขวดน้ำข้างหลังก็ใส่กับตรงกระเป๋าช่องนี้ได้
ตรงนี้นี่ถ้าเราสะพายแล้วเราเอื้อมมือไปเนี่ยช่องเนี้ยเราล้วงได้ไหม
สำหรับผมลำบาก
วงสวิงแขนเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหม
อาจจะตะคริวขึ้นแขนได้เอื้อมนะ <laughs> ก็จะมีที่เก็บไม้โพนะครับ จะเป็นเหมือนกับด้านข้างนี้ครับ เป็นตัวล็อก
ตัวต่อไปนะครับที่เราจะมาเทียบกันให้ดูก็คือตัวนี้ฮะ Kailas Fuga Solid ป้ายังไม่แกะเลย
เพิ่งซื้อมาใช่ไหมครับ
เพิ่งซื้อมาเลยแล้วก็ขวดน้ำก็ยังไม่ได้ใช้เคยลองของคนรู้จัก แล้วรู้สึกว่ามันดี
อืม
ก็เลยอยากใช้บ้างก็เลยไปสอยมา
ครับ
ตัวนี้ คือตอนแรกก็ลังเลระหว่าง Fuga Air กับตัว Solid
อืม
แต่ก็สุดท้ายแล้วก็ ผมไม่อยากซ้ำเขา
ได้
ผมไม่อยากเหมือน ผมไม่ชอบ
ผมชอบ
เป้ไม่ชอบเขานี่แหละแต่อันนี้มันจะดูมีความเป็นเป้หน่อย
อืม
เห็นไหมฮะ ก็มีข้างหน้าเนี่ยก็จะมีที่ใส่ขวดน้ำสองอันก็จะมีตัวรูด เหมือนกันแล้วก็ แต่เหมือนกับว่าสิ่งที่ต่างจากข้างหน้านิดนึงต่างจากตัว Fuga Air ก็คือจะเป็น ไอ้มันจะมีซิปสองอันนี้
อ่ามีซิป
จะมีซิปสองอันนี้นี่นะฮะ นี่ก็คือมันจะแบบใส่โทรศัพท์ได้เหมือนกันก็คือเราใส่อย่างนี้
อืม
รบกวนคุณนิวได้นะฮะ เราก็จะใส่ โทรศัพท์ เข้าไป
ยืดสบาย
มันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะฮะมันก็จะง่ายเพราะมันอยู่ตรงนี้เรา
นะ
อย่างผมตัวนี้คือหัวเว่ย P20 ขออนุญาตย้ายที่นิดนึง คือ คิดว่าถ้าโทรศัพท์ใหญ่กว่านี้อาจจะใส่ยากหน่อยแล้วสิ่งที่ต่างจากอันนั้นก็คือตัวเชือก มันจะเป็นตัวแบบตัวหนีบธรรมดาเลย เห็นไหม จะมี2เส้น
อือฮึ ปรับได้
แต่ว่าเส้นใช่ฮะก็คือปรับรูตรงนี้แต่ว่าอันนี้มีเส้นที่3ด้วยอันนี้ผม <laughs> ไปเอาจากเป้เก่ามานะฮะมาใส่ผ้าเนี่ยก็จริงๆข้างหน้าค่อนข้างเหมือนกันเลยนะ
อืมใช่ครับใช่
ข้างหน้าเนี่ยเหมือนกันเลยจะนู่นนี่นั่นแล้วก็แต่ข้างหลังตรงเนี้ย ก็จะอาจจะฟังก์ชันเยอะหน่อยนะย้ายอุปกรณ์ก็คืออย่าง ตัวนี้ข้างบนก็จะเป็นซิป
อ๋อ
ซึ่งซิปเนี่ยข้างในจะมีช่องในที่ติดกับแผ่นหลังเราเนี่ยก็คือเป็นช่องใส่เป้ใส่พวกถุงน้ำ
อืม อ๋อถุงน้ำ
นี่แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบ ใส่ของ
อือฮึ
นะก็จะมีสองฝั่ง ซึ่งพออย่างผมเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้ ถุงน้ำเท่าไหร่ก็จะใส่ของทั้งสองช่องนี้
อืม
แล้วเราก็รูดฟืด แล้วก็จะมีซิปตรงนี้ข้างหน้าอีกหนึ่งอัน
มีไว้ใส่
ก็
ได้หมดเลย
แล้วแต่คุณเลยคุณอยากจะใส่อะไรคุณก็ใส่เลย แล้วก็จะมีช่องตรงนี้นะฮะเผื่อใครสายแฟชั่นอยากจะเอาชุดไปเปลี่ยน
อ๋อ
ระหว่างทางเท่ๆ
อ๋อโอเค
แล้วก็ซิปเขาทำเป็นตัว
อืม
U นะจริงๆมันรูดง่ายคือรูดข้างเดียว
อืม อืมฮึ
มันไม่ต้องรูดสองข้างแล้วก็ จะมีซิปตรงนี้ อีกหนึ่งอัน
อืมซิปเยอะมาก
ปึ๊บ ซิปเยอะฮะ อันนี้ก็เก็บได้หมดนะคุณจะใส่แบบ ถ้าใส่ขนมใส่เจลหรือว่า
จริงๆใส่ขวดน้ำเพิ่มยังได้อีกนะถ้าไม่กลัวหนักอ่ะ
ใส่ขวดน้ำเพิ่มได้ ก็ต้องแนะนำว่าอาจจะเป็นของที่เราไม่ได้หยิบบ่อยเพราะว่าเราไม่สามารถจะล้วงหยิบไม่สามารถจะเปิดซิปมันต้องถอดเป้ออกมาอะไรเงี้ย
ใช่ power bank พวกอะไรเงี้ยใส่ได้หมด
ใช่แล้วก็ส่วนในเชือกข้างหน้าเนี้ย ก็คืออย่างนี้เราก็จะมีมันจะมีตัวหนีบอย่างนี้สมมุติว่าเราไม่ได้ใส่ของเยอะเราไม่อยากให้มันป่องอ่ะ
อืม
เราก็รูด เนี่ย มันก็จะบีบแบบไม่ให้มันป่องเผื่อเราอยากจะแบบกระชับนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่พอถ้าเราอยากจะใส่ของเยอะเนี่ยเราก็รูดมันออก มันก็จะขยายออกมา จะถามว่ามันทำอะไรอื่นได้ไหมอันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ มันก็จะมีช่องตรงนี้ด้วย นี่นะฮะเดี๋ยวให้ดู ช่องตรงนี้ นะก็คือจะเป็นยืดๆเหมือนกันคือ จริงๆต้องบอกว่าพวกเป้น้ำเนี่ย ฟังก์ชันเขามีมาให้แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถไป adapt ได้ว่าช่องนี้
เดี๋ยวอยู่ที่เราถนัด
จะใส่อะไรอย่างช่องขวดน้ำบางคนก็ใส่ขวดน้ำข้างเดียว
อืม
อีกข้างหนึ่งเขาก็อาจจะใส่อะไรจิปาถะของเขาโทรศัพท์นู่นนี่นั่น ตรงช่องข้างหลังข้างๆจะเป็นแบบ ตะข่ายคือเหมือนกับว่าไอ้ช่องนี้ที่เราเก็บของในซิปอันนี้ฮะ นี่พอเราใส่อะไรเข้าไปเนี่ยโปร่งใสแต่ไม่ได้ใสมาก
สบาย อืม
ก็จะพอเห็นว่า มันมีอะไรอยู่ข้างในบ้างซึ่ง ผมว่าประโยชน์อย่างหนึ่งที่พอจะนึกออกก็คือแบบว่าเวลาเราแบบใส่ของไปเนี่ยแล้วแบบเริ่มเหนื่อยอะ ในเลสที่แบบครึ่งทางนะ50 โล
อืม
เฮ้ยให้เพื่อนช่วยดูหน่อยขี้เกียจหยิบดูให้หน่อยดิว่ามีอะไรบ้างวะของที่กูต้องการเนี่ยอยู่ในนี้เปล่า
อืม
คือ เราก็แบบอย่างผมเนี่ยไม่ได้มีตังค์เยอะ เราก็จะซื้อที่อยากให้มันคุ้มก็คือแบบทีเดียวเลย
อืม
12 ลิตรใส่ของแบบ แข่งกิโลก็ไปได้ไม่ต้องมีหลายใบผมว่ามันค่อนข้างอเนกประสงค์นะ
อ่า
ถามว่าอันไหนเหมาะกับใคร ถ้าอันนี้โดยส่วนตัวนะครับก็จริงๆก็เป็นความเห็นส่วนตัวก็ ถ้าไม่ถูกใจใครอาจจะต้องขออภัยด้วยนะครับก็คืออย่างตัว Fuga Air เนี่ยผมว่า เหมาะกับคนที่ วิ่งมาสักพักหนึ่งความรู้สึกผม วิ่งมาสักพักแล้วรู้ตัวเองว่า เวลาไปแข่งไปซ้อมเนี่ยเราจะ ควรจะพกอะไรเรารู้ว่าเอ้ยวิ่งเท่านี้ เราพกเจล2ซองขนม1ห่ออะไรแค่นี้ อันเนี้ยผมว่าคล่องตัว
อืม
เบาสบายใส่แล้วมันเบาสบายหลังไม่รู้สึกมีอะไรข้างหลังไงความรู้สึกแต่อันเนี้ยผมว่า นอกจากคนที่วิ่งเป็นประจำวิ่งเก่งแล้วเนี่ยมือใหม่ก็เหมาะมือใหม่อย่างผมอย่างเงี้ยต้องขออนุญาตเรียกว่าจะเป็นมือใหม่แล้วกันก็คือแบบ
ผมด้วย
ว่าบางทีเราไม่รู้ว่าเราจะแบบ จัดสรรยังไงอะ
อ่าใส่ไว้หมดเลย
เฮ้ย ใส่แม่งไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อนเจลเหรอ
อ่า
4-5 ซองไป ขวดน้ำสัก4 ขวดไปอะไรอย่างเงี้ยเสื้อกันลมเสื้อกันฝน ขนมปังเกลื
อ่า
อเม็ด อะไรพวกเนี้ย
อืม
อันเนี้ยจะจุแต่จริงๆต้องบอกว่ารุ่นเนี้ยนักวิ่งเทรลที่เป็นแบบดังๆในเมืองไทยใช้กันเยอะ ส่วนตัวเนี้ย ข้อที่แบบอาจจะไม่ชอบไม่ใช่ว่าไม่ชอบสิ ใช้คำว่าข้อสังเกตแล้วกันว่าตัวล็อกมันอาจจะดูธรรมดาไปหน่อย ตัวเชือกตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่ผมว่ามันทนนะ
อาจจะดูธรรมดาใช่แต่ข้อดีเนี่ยซึ่งมันปลดล็อกง่ายใส่ง่าย
ใช่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปได้เลย
อันเนี้ย ข้อเสียอย่างที่เราคุยกันว่า
เออ เหมือนจะเหมือนเมื่อกี้เนี่ยครับ
อย่างเนี้ยสมมติเราเนี้ยโทษนะอย่างอันเนี้ย พอเราหยิบมาแล้วเนี่ย ถ้าเชือกมันพันกันเนี่ย
ต้องมาเล็งอีก
ต้องมานั่งเรียงขยับหน่อยใช่ไหมมันมีโอกาสพันกันง่ายแต่ถ้าคุณใช้คล่องๆแล้วก็มีปัญหาพริ้ว
อ่าใช่ใช่
จริงๆตอนเราซื้อมาต้องบอกว่าราคาเนี่ยค่อนข้าง very good เลย
ใช่ผมซื้อมาประมาณ2,890หรือ2,880นี่แหละไม่แน่ใจมันลด 40%ครับ
มันคือ ราคาเต็มมันเท่าไหร่นะ
4,800
อย่างตัว Solid ตัวนี้ตัว 12 เนี่ยจะอยู่ที่ ราคาเต็มคือ 3,800 นะครับราคาป้ายเนี่ยยังอยู่เลย แต่ว่าก็ลดราคาเหมือนกันเหลือ 2,280 ถ้าใครหลายคนถามว่าซื้อที่ไหนก็เราสองคนเนี่ยซื้อที่ร้านเดียวกันก็คือ RevRunnr
ใช่ครับ
นะก็อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับเราซื้อมาใช้จริงๆนะ
ผมซื้อที่เมกะบางนาครับ
อ๋อไม่กลับบางนาของผมซื้อที่แฟชั่นไอซ์แลนด์นะฮะ
อืม
พอดี บ้านอยู่แถวนั้นกระซิบหนึ่งที่แฟชั่นเนี่ยมีครบเลย ทั้ง Fuga Air ทั้ง Solid คือมีค่อนข้างมีครบ
อืม
อยู่ที่งบของเราเลยการเลือกอะฮะแล้วก็ถ้าเรางบมันโอเคแล้วเนี่ยก็ลองดูที่ฟังก์ชันแล้วถ้าฟังก์ชันมันโอเคก็ดูที่สีดูที่ลายที่ชอบ
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะทิ้งท้ายก็คือ พวกไม่ว่าจะเป็นวิ่งเทรลหรือว่าวิ่ง ทางเรียบเนี่ยบางทีเราอาจจะสิ้นเปลืองกับของพวกนี้ก็อยากให้เพื่อนๆลองดูกันเนาะ ว่า อาจจะไม่ต้องไปตามยี่ห้อตามใครอะไรมากนะครับเอาเท่าที่เราไหวก่อน
อืม
แต่ถ้าคุณมีกำลังทรัพย์พอก็จัดเลยครับเราสองคนก็ซื้อแบบตอนลดราคาด้วย
ยี่ห้อนี้ ใช่
ตอนไม่ลดเราก็ยังทำใจอยู่
อ่า
จะซื้อดีไหมนะแต่นี่มันลดราคาก็ซื้อนะครับก็ขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ